สเค้ก
ดูวิธีการแต่งหน้าตอนดึกนะคะ นี่ประมาณเที่ยงคืน40
รีวิวรีวิว
นาที ปากแดงปี๊ด
คิ้วโกงๆเหมือนสะพานพระรามเก้า
อีกคนนึง
เอาวิธีนี้ดีกว่า พี่อยู่ชอบ100%เลย ไม้ไงดอกไม้
คนนี้หน้าใสยังไม่แต่ง
เป็นไปไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย
เรียบร้อยแล้ว
โอเคยัง
ยัง
ยังไม่เสร็จนะคะ ตั้งนานแล้ว
แล้วก็ทำผมแบบเนี้ยชี้ขึ้นบนหน่อย ผมนิดเดียวแต่ว่า
เอ้า คิ้วยังไม่เสร็จอีกนะ โอ้โห
บอกไว้สะพานพระราม
คือของ
ชอบตาหวานแต่เป็นไปไม่ได้ เราต่างกันที่ไว้ อยากไป เป็นตอน20